พายุลูกใหม่ก่อตัวแล้วฝนยังไม่หยุดตกต่อเนื่องถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงนี้บริเวณประเทศไทยของเราในหลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักมากบางแห่งจึงทำให้บริเวณดังกล่าวเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก อีกทั้งบางพื้นที่ก็ได้รับฝนกันอย่างชื่นอกชื่นใจมีน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงและกักเก็บเอาไว้ใช้สอยสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรแต่ในขณะเดียวกันยังมีบางพื้นที่ที่ยังคงขาดแคลนน้ำพื้นดินยังคงแห้งแตกระแหงมีฝนน้อยมาก แต่อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะเนื่องจากร่องมรสุมยังคงพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกทั้งยังมีการก่อตัวของพายุที่อยู่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันและเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ แต่จะขึ้นฝั่งในบริเวณประเทศจีนตอนล่างแต่ยังคงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักในบางพื้นที่แบบต่อเนื่องยาวๆโดยฝนฟ้าคะนองจะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างบริเวณที่ยังไม่ได้รับฝนจะมีโอกาสได้รับฝนกับเขาบ้างหรือไม่ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าในวันนี้ร่องมรสุมเริ่มเคลื่อนตัวออกจากประเทศไทยเข้าไปพาดผ่านอยู่ในบริเวณประเทศเวียดนามและสปป.ลาว ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลาง โดยในวันนี้บริเวณประเทศไทยจึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนในบริเวณประเทศไทยในช่วงนี้ก็จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแล้ว ในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่จันทบุรีและตราด จากนั้นมาดูโมเดลต่อไปในช่วงบ่ายจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในหลายพื้นที่โดยพื้นที่ที่จะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร ตาก เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง โดยทั่วทั้งประเทศจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ซึ่งพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัย น้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ท้ายเขื่อน พื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม และพื้นที่ริมแม่น้ำลำคลองต่างๆ ให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก นอกจากนี้ให้เฝ้าระวังระดับน้ำที่จะเพิ่มสูงขึ้น รวมถึงดินโคลนถล่ม และดินสไลด์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วย หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มอ่อนกำลังลง ประกอบกับร่องมรสุมจะเคลื่อนตัวขึ้นไปพาดผ่านอยู่ในบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และสปป.ลาวตอนบน ลักษณะดังกล่าวนี้ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นในบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ก็เริ่มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันแล้วตามที่ฐานทัพเรือสหรัฐได้แจ้งถึงเส้นทางการเคลื่อนที่ว่าจะเคลื่อนที่มาที่บริเวณทะเลจีนใต้และมีแนวโน้มกันตัวขึ้นฝั่งในบริเวณประเทศจีนตอนล่างซึ่งจะดึงดูดความชื้นพร้อมทั้งกระแสลมหรือดึงดูดทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงมากขึ้นซึ่งก็เป็นผลดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ยังคงไม่ได้รับน้ำฝนซึ่งจะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยเกิดอุทกภัยก็ให้จับตามองและเฝ้าระวังเป็นพิเศษในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยนะคะซึ่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่าฝนที่ตกหนักถึงหนักมากจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และยังคงมีฝนต่อเนื่องไปยาวๆจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ซึ่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่าฝนที่เกิดขึ้นจะเกิดในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำซะเป็นส่วนใหญ่และยังคงมีฝนตกกระจายตัวเข้าปกคลุมตั้งแต่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้โดยจะมีพื้นที่ที่มีฝนตกหนักกระจายตัวออกเป็นหย่อมๆด้วยหลังจากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะอ่อนกำลังลงอีกครั้งหนึ่งประกอบกับร่องมรสุมที่จะเคลื่อนตัวขึ้นไปพาดผ่านในบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและสปป.ลาวตอนบนจากลักษณะอากาศดังกล่าวจึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนลดลงนั่นเองค่ะจึงขอแจ้งข่าวนี้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบล่วงหน้าเพื่อเป็นการวางแผนเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านอกจากนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่จะขาดไม่ได้ก็คือขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ